ของรางวัลไปลูกอ่ะ ขอบคุณของรางวัลจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วด้วยนะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวร้านไหนคะเนี่ย น้ำมะพร้าวร้านไหน ขอบคุณนะคะ อ๋อน้ำมะพร้าวจากกองอำนวยการนะคะ <laughs> ร้านกองอำนวยการของเรานี่เองนะคะ คนสวยมาลูก นี่เอากระเป๋าสวยๆแล้วแล้วเพื่อนอยู่ข้างบนต้องวิ่งไปตามเพื่อนบอกเพื่อนลงมาเหอะขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นไหวไหม กวักมือเรียกเพื่อนลงมาแกลงมาเหอะเพื่อนแกหอบแล้ว ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณนะคะอ่ะ ส่งท้ายด้วยเพลงนี้ฮิโนกินะคะ ขอมาจัดให้เลยฝากไว้ด้วยกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์เจอกันที่ไหนทักทายกันนะคะ เดี๋ยวรอดีเจเราแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่ามันมีแท็กแยกหรือเปล่า มา ฮิโนกิ มันไม่มีแท็กแยก อ้าว ขอบคุณผู้ประกอบการร้านค้าที่น่ารักทุกทุกทุกร้านนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขายดีขายดีนะจ๊ะ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองกับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกที่มาข้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตกด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป หนีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แต่สิ่งที่พญานาคสักที่ไหนต้องมาเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ อ้าว วู้ อ้าวเฮ้เฮ้ มา สาวๆบนเวทีส่งเสียงอีกทีแล้ว คนสวย น่ารักจังเลยลูก ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับดิน ถือว่าเอาบุญสานาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวนางตกด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป มีโมกลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจานั้นเร็วพันบอกไป แต่ฉันเห็นพญานาคสักที่ไหนต้องมาเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ ขอบคุณไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วนะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะฝากไว้ด้วยกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์นะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะพี่โบ
สวยขึ้นทุกครั้งเลย
เจอทีไรสวยสวยวันสวยคืนนะฮะ
ใช่ค่ะแม่
อื้อหือ
สวยจริงๆค่ะ
ครับ เมื่อกี้นี่ เราเห็นน้องเต้นนะ อยากจะเต้นด้วยเลยครับ
อยากเต้นด้วยเหรอเออเป็นไงเมลอนเป็นไงเอวเป็นไงจริงๆน้องเต้นไม่ได้เหนื่อยนะแต่วิ่งมาจากชั้นนู้น
นะฮะ โอ้โหบนนู่นเลยนะฮะ
บนสุดเลยขอบคุณน้องๆด้วยที่ออกมาร่วมสนุกกันแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณแม่ค้าที่น่ารักของเราด้วยนะคะ
อื มนะฮะเมื่อกี้เพลงอะไรนะ ลืมรูดซิปนะฮะ ใครใส่กางเกงในสีขาว
<laughs> มีไหมคะ
คุณ
สบายใจได้แม่แม่ค้าเราไม่ได้ใส่วันนี้สบายใจได้ไม่เห็นไม่เห็นกางเกงในแม่ค้าหนูแน่นอน
เฮ้ยอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่ได้ใส่สบายใจ
ไม่ได้ใส่เป็นไงเป็นไง
ไม่เห็น
ไม่ได้ใส่มา
ไม่ได้ใส่มา
อ๋อ ครับผม สุดยอดมาก ๆ เลยครับพี่โบครับผม ซึ่งพี่โบนะฮะ เสียงดีมาก
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอด ผลงานมีอะไรบ้างครับพี่โบครับเผื่อ
ก็ตอนนี้ที่เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะเป็น
ครับ
Super Valentine featuring กับพี่บอลเชิญยิ้มนะคะชื่องานเพลงว่าเปิดตัวเปิดใจก็มาดีค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งงานเพลงที่กำลังจะปล่อยเดือนหน้านี้เป็นซิงเกิลเดี่ยวของพี่โบเอง
ครับ
นะคะชื่องานเพลงว่ารักเกินร้อยตอนนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วปล่อยสิ้นเดือนนี้เหรอฮะ
ปล่อยต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนต้นเดือนหน้านะฮะ
ต้นเดือนหน้า นะคะทาง YouTube ของ Top Line Music
ครับ
Official นะฝากทุกๆคนคอยเป็นกำลังใจให้โบซูเปอร์วาเลนไทน์ด้วยนะคะ
อ่า ครับผม งั้นเดี๋ยว